สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเอ่อชื่อใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข หรือ GoodVibesGoodLife ของ Vex King ครับผม
ค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็กำลังเป็นที่พูดถึงนะคะ
ใช่ครับ คือแก่นหลักๆ เลยเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแนวคิดที่ว่าแบบทุกอย่างในจักรวาลเลย มีความถี่การสั่นของตัวเอง แล้วอะไรที่ความถี่ตรงกัน มันก็จะดึงดูดกันเองอะไรประมาณนี้
อือหือ
แล้วที่น่าสนใจคือตัวผู้เขียนเอง Vex King เนี่ย โอ้โห ประวัติเขาคือผ่านเรื่องหนักๆ มาเยอะเหมือนกันนะครับ เสียคุณพ่อแต่เด็ก ครอบครัวเคยไม่มีบ้านอยู่ เจอเรื่องเหยียดผิวอีก แต่เขาก็พลิกชีวิตขึ้นมาได้ จนแบบกลายเป็นผู้นำด้านพัฒนาตัวเองไปเลย
ค่ะ ประสบการณ์ตรงนี้มันทำให้สิ่งที่เขาเขียนมันดูเอ่อน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ มีน้ำหนัก
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันดูว่าไอ้แนวคิดเรื่องพลังงานแรงสั่นสะเทือนที่ว่าเนี่ย เราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตเรายังไงได้บ้าง ให้มันมีความสุขมากขึ้น สมหวังมากขึ้น มีอะไรที่เราแบบเอาไปใช้ได้จริงๆไหม
ได้เลยค่ะ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของเรื่องนี้มันอยู่ที่การทำความเข้าใจว่าอารมณ์ของเราเนี่ยแหละค่ะ ตัวกำหนดความถี่หรือแรงสั่นสะเทือนส่วนตัวของเราเลย ถ้าเรารู้สึกดี มีความสุข อารมณ์บวกต่างๆ อันนี้คือเรากำลังส่งคลื่นความถี่สูงออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแย่ กลัว โกรธ อันนั้นก็คือคลื่นความถี่ต่ำ การเข้าใจตรงนี้นะคะ คือจุดเริ่มต้นเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่เราพอจะเอ่อจัดการได้จากข้างในตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ น่าสนใจมาก แสดงว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ คือการกลับมาดูที่ข้างใน ที่อารมณ์ความรู้สึกเราก่อนเลย แล้วเหมือนประเด็นแรก ๆ ที่หนังสือเขาเน้นมาก ๆ เลย ก็คือเรื่องการรักตัวเองหรือ self love ใช่ไหมครับทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การรักตัวเองในมุมมองของ Vex King เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่า เออเรารับข้อดีข้อเสียตัวเองได้นะแค่นั้น แต่มันรวมไปถึงความเชื่อลึกๆด้วยว่าเราเนี่ยคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ได้นะ ซึ่งการดูแลตัวเองหรือ self care ไม่ว่าจะเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการให้เวลาพักผ่อน การทำสิ่งที่ชอบ หรือแม้แต่ฝึกที่จะไม่แคร์สายตาคนอื่นมากไปเนี่ย ทั้งหมดนี้มันช่วยเสริมเรื่องรักตัวเองให้แข็งแรงขึ้น มันเหมือนเรากำลังเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองจากข้างในนะคะ แล้วไอ้ความรู้สึกมีคุณค่านี่แหละ ที่มันส่งผลโดยตรงเลยกับแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไป
เข้าใจเลยครับ พอมูลค่าภายในเราสูงขึ้น ความรู้สึกดีๆ มันก็มากขึ้น แล้วมันก็จะไปดึงดูดสิ่งดีๆ ตามมา เหมือนเหมือนเราปรับคลื่นวิทยุหาช่องที่ชอบเลยเนาะครับ
ใช่ค่ะ
คือต้องจูนความถี่ข้างในเรา ทั้งความคิดคำพูด อารมณ์ การกระทำให้มันตรงกับสิ่งดีๆ ที่เราอยากได้
ใช่เลยค่ะ เป๊ะเลย แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องข้างในตัวเราอย่างเดียวนะคะ หนังสือเขาก็ชี้เรื่องสภาพแวดล้อมด้วยเหมือนกัน การเลือกคบคน การพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันส่งเสริมพลังบวกให้เรา อันเนี้ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันเชื่อมถึงกันได้ง่ายกว่าที่เราคิดนะคะ
อ๋อ จริงด้วยครับ
การอยู่ใกล้คนที่เขาคิดบวก มองโลกในแง่ดีมีพลังใจ มันก็ช่วยดึงความถี่เราให้สูงขึ้นไปด้วยได้ ในทางกลับกันถ้าเราไปอยู่กับคนที่คิดลบตลอดเวลา มันก็อาจจะเอ่อดึงเราลงมาได้เหมือนกันค่ะ
อืม จริงครับ เรื่องสภาพแวดล้อมนี่สำคัญจริง ๆ นอกจากแนวคิดหลักๆ พวกนี้แล้ว มีเครื่องมือหรือเทคนิคอะไรที่หนังสือแนะนำไว้บ้างไหมครับ ที่แบบเอาไปลองทำตามได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน
มีเยอะเลยค่ะที่น่าสนใจแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะ อย่างเช่นการฝึกสติ หรือ mindfulness meditation อันเนี้ยก็เพื่อให้เราทันความคิดทันอารมณ์ตัวเองไม่ตกเป็นทาสมันไปซะก่อน
ครับ
และอย่างการฝึกขอบคุณสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิต อันเนี้ยเป็นวิธีที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะ ในการเปลี่ยนโฟกัสไปหาเรื่องดีๆ แล้วมันก็ยกระดับความถี่ได้เร็วด้วย แล้วก็มีการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราอยากได้อะไรจริง ๆ การลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจหรือ inspire action คือทำเพราะอยากทำไม่ใช่ทำเพราะกลัวหรือกดดัน แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือการฝึกปล่อยวางความกลัว ความกังวล หรือการยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไปนะคะ
อ๋อ ไอเรื่องปล่อยวางนี่น่าจะโยงกับเรื่องมุมมองที่เรามีต่อปัญหาอุปสรรคด้วยหรือเปล่าครับ แทนที่จะมองว่ามันคือเรื่องแย่ๆ หรือสิ่งที่มาขวางเรา
ใช่เลยค่ะ หนังสือเขาสนับสนุนให้เรามองความท้าทายเหมือน เป็นบทเรียนเป็นโอกาสให้เราโตขึ้นมากกว่า ทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันมีอะไรให้เราเรียนรู้เสมอ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ได้ มันก็จะช่วยให้เรารักษาความถี่สูงๆของเราไว้ได้ แม้แต่ตอนเจอเรื่องยากๆก็ตาม มันคือการเปลี่ยนจากแบบเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นคนที่เรียนรู้จากสถานการณ์นั้นๆ แทนค่ะ
ซันดูลาเทคนิคต่างๆ มุมมองต่างๆ ที่ว่ามันทั้งหมดนี้ มันก็คือวิธีการที่เราจะใช้บริหารจัดการสภาวะภายในของเรา หรือแรงสั่นสะเทือนของเรานี่เองเนาะครับ
อือฮึ
เพื่อให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราอยากได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุภายนอก แต่รวมถึงการหาความหมายหรือจุดมุ่งหมายในชีวิตด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือการปรับจูนตัวเองให้เข้ากับเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เราอยากเป็น และสิ่งที่เราอยากจะสร้างให้มันเกิดขึ้นในโลกนี้จริง ๆ นะคะ
ถ้าให้สรุปแบบรวบยอดเลยนะครับ แก่นของใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข ก็คือพลังงานข้างในตัวเรานี่แหละ ทั้งความคิด อารมณ์ ความเชื่อ โดยเฉพาะการรักตัวเองเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เราจะเจอข้างนอก
ค่ะ
การส่งคลื่นบวกออกไป ก็เหมือนการชวนให้สิ่งดีๆ มันสะท้อนกลับมาหาเรานั่นเอง
ถ้าการที่เราแต่ละคนเนี่ยหันมาใส่ใจดูแล แรงสั่นสะเทือนส่วนตัวของเราให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้น มันไม่ได้ส่งผลดีแค่กับชีวิตเราคนเดียวเท่านั้น แต่มันอาจจะส่งผลต่อพลังงานโดยรวมของสังคมของชุมชน หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ร่วมกันได้ไหม คือการที่พลังงานข้างในของแต่ละคนมันยกระดับขึ้น มันจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวกในภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เอ่อน่าขบคิดต่อยอดไปได้อีกนะคะ
โห เป็นคำถามปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ก็น่าจะทำให้หลาย ๆ คนได้กลับไปคิดต่อกันดูนะครับ